บัณฑิตนิลกาฬตอนที่สี่สิบเอ็ดเบาะแสไม่คาดหมายไล่ลมขวาเงาหน้าแปรเปลี่ยนอย่างรุนแรงผุดลุกขึ้นกล่าวว่าขโมยเฒ่าต้องไปแล้วผู้รอบรู้สารพันฉุดลังมันไว้กล่าวว่าขโมยเฒ่านี่ไม่ใช่วิธีคลี่คลายเรื่องราวพันแววเสียงวิหกล่ำร้องยาวนานวิหกมหึมาตัวหนึ่งลุบปีกทิ้งตัวลงที่กลางลานตึกขนทั่วทั้งตัวสีเหลืองอลามตาแดงเพลิงจะงอยปากแข็งแกร่งขายเครือทอนอีแหลงดุร้ายเต็งเฮาจะสถานหวั่นไหว นี่ไม่ใช่คฤทรแสนรู้ของนางเฒ่าคฤทรซึ่งตนเองพบผ่านเมื่อสองปีก่อนหรือ หรือว่านางมาแล้วไล่ลมขวาเงาใหญ่ต้องหลบหลีไม่กล้าประจันหน้ากับนางเล่าไล่ลมขวาเงาเป่าหนวดกระจายสุดนั่งลงกระชากเสียงว่าคนปากมากเรื่องที่เกิดขึ้นท่านต้องรับผิดชอบทั้งสิ้น ที่ลานตึกแว่วเสียงสตรีชรานางหนึ่งดังว่า เฒ่ากระดูกผุก่อนใสหัวออกมาเต็งเฮามองลอดกรอบหน้าต่างออกไปและเห็นนางเฒ่าคฤทรพิมพ์ตาสนิทมือถือไม้เท้ายืนตะง่านงำแสงโคมไฟภายในห้องส่องเห็นถึงสีหน้าอันเคร่งเครียดเย็นชาของนางเต็งเฮาคำหนึ่งตนสืบเสาะหายาก้าวศักดิ์สิทธิ์ให้กับนางแล้วสองตายังบอดอยู่อีกหรือฟังจากคำเรียกหาหรือนางเป็นภรรยาไล่ลมขวาเงา ผู้รอบรู้สารพันถลันออกจากห้องไปประสานมือกล่าวว่า ซอจื้อพี่สะใภ้ต่างก็ชราภาพลงแล้ว ท่านยังคงปงตกเถอะ นางเฒ่าคฤทรกล่าวเสียงเกรี้ยวกราด ท่านไม่ต้องปากมากกระแทกไม้เท้ากับพื้นคู่คำรามว่าออกมาค่ำคืนนี้ต้องชำระบัญชีเก่าก่อนกันไล่ลมขวาเงาปราศจากท่าทีอันคึกคักขนองอีกเหลียวหน้ามากล่าวกับเต็งเฮา น้องเราอย่าได้เคลื่อนไหวนี่เป็นเรื่องภายในครอบครัว นางเฒ่าตาบอดอารมณ์ร้อนแรงนักหากก่อกวนจนแปรพักกันก็มิอาจสะสางได้เต็งเฮารับคำและเห็นลกเหลงสาวเท้าออกจากห้องน้อมกายคารวะนางเฒ่าคฤทรกล่าวว่าลกเหลงขอน้อมพบซือบ้อภรรยาอาจารย์ฮะล้วนเป็นสัตว์ในคอกเดียวกันใส่หัวไปให้กับเราลกเหลงถูกด่าจนถอยกายไปสองก้าว ไล่ลมขวาเงาพันสือกายออกไปร้องดังๆว่า นางเฒ่าตาบอดจะสสางบัญชีอย่างไร นางเฒ่าคฤทรเค้นเสียงว่า คืนบุตรชายให้กับเรามา เวลาผ่านพ้นไปเกือบยี่สิบปีแล้วท่านยังไม่อาจลืมเลือนมัน ชั่วชีวิตเราไม่มีทางลืมเลือนได้ นี่ไม่อาจโทษว่าเราเป็นมันหลบหนีออกจากบ้านไปเองเฮ้อหากไม่ใช่ท่านประกอบการลักขโมยสร้างความคับแค้นใจแก่มันมันไหนเลยหลบหนีจากบ้านไป อย่าได้กล่าวโจรคายหูป่านนั้นผู้ใดให้มันมาจุติในบ้านเรา มารับมรดกตกทอดจากปรมาจารย์ดูแลสำนักสืบแทนสำนึกว่าชั่วชีวิตไม่เคยปฏิบัติเรื่องชั่วช้าสามานจนไม่อาจตีแผ่ต่อฟ้าดินมาก่อน คำขโมยเป็นเกียรติยศหน้าภาคภูมิหรือไรครั้งกระโนนท่านไม่ได้ตาบอดฉะไหนยินยอมแต่งงานกับเรา วาจานี้สุดที่นางเฒ่าคฤทรจะฟังได้คำรามก้องว่านับว่าเราเลือกคู่ครองผิดไปวาจาว่ากล่าวโดยรวบรัดคืนบุตรชายเรามา บุตรชายไม่ใช่ของท่านเพียงลำพังเราเป็นบิดาของมันวันเวลาเหล่านี้เฝ้าสืบเสาะหามันกลับไม่พบผ่านล่องรอยใดอาจบางทีมันเสียชีวิตไปแต่แรกแล้วสมควรนับว่าเราไร้ทายาทรับช่วงผายลมท่านหากกล่าวอีกคำเดียวเราจะฟาดท่านในบันดล เราหากคิดไข้ไปย่อมง่ายได้ยิ่งท่านตาบอดสนิทสามารถทำอย่างไรกับเราได้ นางเฒ่าเครือทรพันลืมตาขึ้นประกายเย็นจะเยียบสองสายสาดพุ่งออกทันทีผู้รอบรู้สารพันลกเหลงล้วนอุทานสุดเสียงกลัวเหี่ยวภายในห้องกาก็เต็งเฮา นางหาตาบอดไม่เต็งเฮาผงกศีรษะสำหรับเรื่องนี้ตนเข้าใจกระจ่างเป็นที่สุดไล่ลมขวาเงาสถานถังล่างโพงว่าสองตาท่านเป็นปกติแล้ว นางเฒ่าครุธรกล่าวเสียงเย็นชาท่านตาเตรียมคุ้มครองป้องกันชีวิตเถอะ จบคำกวาดกระนำไม้เท้าออกดังคืนใหญ่ขณะเดียวกันคฤทรแสนรู้ก็กระพือปีกผงกหัวขึ้นขายจะประสานการจู่โจมร่วมกับผู้เป็นนายไล่ลมขวาเงาขยับกายวูบเลี่ยงหลบจากการจู่โจมอันดุดันผู้รอบรู้สารพันโบกมือกล่าวว่าสอจื้อขออย่าได้ลงมือนางเฒ่าคฤทรหายแยแสสนใจไม่กระแทกไม้เท้าออกไปอีกขาเต็งเฮาดูจากสภาพการรู้สึกว่าตนมิอาจไม่แสดงตนไปหากแม้นคฤทรแสนรู้เข้าร่วมการต่อสู้ย่อมต้องทำร้ายคนบาดเจ็บพอได้คิดผุดลุกขึ้นก้าวยาวๆออกจากห้องโถงกลัวอีกเหี่ยวคิดขัดขวางก็ไม่ทันท่วงทีได้แต่ติดตามออกมาเต็งเฮากล่าวเสียงกังวาน ขอแสดงความยินดีต่อผู้ประโสที่ดวงตากลับคืนเป็นปกติ นางเฒ่าคฤทรกวาดตามาถึงกับชะงักงันไปวูบกล่าวเสียงสั่นสะท้าน ท่านไม่ใช่บุรุษหนุ่มแซ่เต็งนั้น ทุกผู้คนล้วนงงงันไปคาดคิดไม่ถึงว่าเต็งเฮาจะรู้จักมักคุ้นกับนาง นางเฒ่าเครือทอนแตกตื่นสงสัยยิ่งกล่าวอีกว่า ท่านจะไหนมาถึงที่นี้ นับว่ามีวาสนาผูกพันกันเถอะ เหล่าผู้เฒ่าดวงตาสามารถสุกใสสว่างดังเดิมล้วนเป็นการประทานจากท่านคาก่อนเราค้นหาในเทือกเขาหนึ่งปีเข้าใจว่าท่านพลาดพลั้งเสียชีวิตไปเสียอีก ครั้งกระโนนนับว่าโชคดีที่ไม่เสียชีวิต วงนักเลงระหว่างนี้ปรากฏยอดฝีมือฉายานักศึกษาพเนจรเต็งเฮาขึ้นหรือเป็นท่านถูกแล้ว อ้อเราผู้เฒ่าเข้าใจว่ามีนามพ้องต้องกันโดยบังเอิญเสียอีกสุราอาหารยังไม่เย็นชืดผู้โสยินยอมให้เกียรติเข้าร่วมโต๊ะหรือไม่ นางเฒ่าเครือทรกวาดตาผ่านหน้าผู้คนกล่าวอย่างยุ่งยากใจ ข้อบาดหมางระหว่างเรากับเฒ่ากระดูกผุก่อนยังไม่ได้สะสางกันเลย ค่อยๆสนทนากันเป็นไร เห็นแก่หน้าของท่านเหล่าผู้เฒ่ามีแต่ตกลง มรสุมการต่อสู้ที่ตั้งเขาขึ้นถูกวาจาไม่กี่ประโยคของเต็งเฮาขี้คายไปสิ้นนับว่าเหนือความคาดหมายของผู้คนจริงๆเต็งเฮาน้อมเชิญนางเฒ่าเครือทรเข้าสู่ห้องโถงลกเหลงรีบจัดหาถ้วยตะเกียบเพิ่มเติมไล่ลมขวาเงาก็ถูกผู้รอบรู้สารพันฉุดลากกลับมา ไล่ลมขวาเงากล่าวว่า น้องเราผู้พี่ชราตื้นตันใจยิ่ง เต็งเฮากล่าวว่า เล่ากอกล่าวเยี่ยงนี้เท่ากับเห็นเป็นอื่นไปแล้ว นางเฒ่าเครือทรกล่าวอย่างสงสัยใจ เล่ากออันใดกันผู้รอบรู้สารพันกล่าวเสริมขึ้น เรากับมันรู้ได้รับพระคุณช่วยเหลือจากน้องแซ่เต็งดังนั้นคบหาเป็นผู้รู้ใจจบคำแนะนำกัวอิดเงียวให้รู้จัก นางเฒ่าเครือทรกล่าวกับเต็งเฮา อย่างนั้นพวกเราก็เปลี่ยนคำเรียกหากันเถอะ น้อมรับคำสั่งเล่าสอจื้อ พี่สะใภ้ผู้ชราเมื่อเป็นเช่นนี้บรรยากาศก็สนิทสนมกันเองยิ่งขึ้นเต็งเฮาคารวะนางเฒ่าเครือทรจอกหนึ่งก่อนแล้วกล่าว เล่าสอจื้อขออุกอาจถามสองสามีภรรยาท่านใช่ไหนจึงผิดพ้องหมองใจกัน เราสองกำเนิดบุตรโทนผู้หนึ่งมันไม่พอใจที่บิดาเป็นจอมขโมยจึงหลบหนีออกจากบ้านเป็นชนวนให้เราสองทุ่มเถียงวิวาทกัน นี่เป็นความผิดของผู้บุตรแล้วเล่ากอยามท่องเที่ยวในวงนักเลงไม่มีผู้ใดกล้าดูแคลนมาก่อน นางเฒ่าเครือทรคิดทุ่มเถียงโต้แย้งแต่แล้วก็ก้ำกลืนวาจาไว้เต็งเฮาถามอีกว่า เล่าซอจื้อบุตรชายท่านหลบหนีไปเมื่ออายุเท่าใด สิบหกปีออกจากบ้านไปเวลานานเท่าใดแล้วเกือบยี่สิบปีนับตามกาลเวลาสมควรย่างเข้าวัยกลางคนแล้ว ไม่มีข่าวข่าวเลยหรือ โอ้ขายก้อนกวดถมลงสู่ทะเลลึกไม่ปรากฏร่องรอยแม้แต่เงา มิทราบมีคำเรียกหาว่าอะไร หุยเยียกงอเต็งเฮาส่งเสียงดังอ้อเพิ่งทราบว่าไล่ลมขวาเงาแซ่หุยยามนั้นกล่าวว่าพวกเราจะสืบเสาะหาอย่างสุดกำลัง เหล่าผู้เฒ่านับว่าปงตกแล้วแต่ฟ้าดินลิขิตเถอะ เล่าซอจื้อผู้น้องมุ่งหวังอย่างจริงใจให้สองท่านคืนดีกัน นางเฒ่าคฤทรโพ่งว่ากระทำไม่ได้เต็งเฮานิ่งอึ้งไปรู้สึกกระอักกระวนใจยิ่งนางเฒ่าคฤทรคล้ายรู้สึกว่าปฏิเสธรุนแรงไปก้มศีรษะคุ้นคิดพันขยี้เท้ากล่าวว่า น้องเราเมื่อเอ่ยปากเราย่อมไม่มีวาจาจะกล่าวเพียงแต่เท่ากระดูกผุก่อนยินยอมปฏิบัติตามหรือไม่ผู้รอบรู้สารพันหัวเราะฮ่าฮ่ากล่าวว่าซอจื้อหุยจึงเฮียมุ่งมาดปรารถนาเช่นนี้ตลอดมาเต็งเฮาฉกฉวยโอกาสยกจอกขึ้นกล่าวว่า ขอบคุณเล่าสอจื้อที่ให้เกียรติมาเถอะพวกเราคว่ำจอกกันจอกหนึ่งแสดงความยินดีที่หุยเล่าก่อสองสามีภรรยาคืนดีกันท่ามกลางเสียงหัวเราะทั้งหมดล้วนยกจอกขึ้นล่ำดื่มนางเฒ่าคฤทรถลึงตาใส่ไล่ลมขวาเงากล่าวว่า สบอารมณ์ท่านแล้วกะมัง ไล่ลมขวาเงาหัวเราะฮิฮิกล่าวว่า นางเฒ่านี่นับเป็นเจตนาลมของฟ้า ที่ไกลตาแว่วเสียงไก่ขันวิเวก ฟ้าใกล้รุ่งสางแล้วผู้รอบรู้สารพันพันกล่าวว่าแผนการที่พวกเราตกลงไว้จะเปลี่ยนแปลงหรือไม่ไล่ลมขวาเงากล่าวว่าย่อมไม่เปลี่ยนแปลงเมื่อดื่มกินเสร็จสิ้นก็แยกย้ายกันออกเดินทาง นางเฒ่าคฤทรสอดคำขึ้นแผนการอันใดกล่าวไปยืดยาวยิ่งขอรวบรัดเพียงประโยคเดียวพวกเรากำลังสืบเสาะหาร่องรอยบุคคลหลายคนให้กับน้องแซ่เต็ง เรื่องของน้องแซ่เต็งเราผู้เฒ่าต้องมีส่วนร่วมด้วยน้องเราบอกว่ากำลังเสาะหาผู้ใดเต็งเฮาจึงกล่าวว่า หนึ่งเป็นมังกรสามปรากฏเตี่ยงวนเซ็งยังมีหนึ่งเหี้ยมหานแห่งเชี่ยงแปะและจอมโฉดแห่งกังโอ ช้าก่อนสำหรับจอมโฉดแห่งกังโอเราเคยพบผ่านมันเมื่อสามปีก่อนตอนนั้นสองตาของเรายังบอดสนิทเต็งเฮาคึกคักขึ้นอักโขซักถามว่า เล่าซอจื้อพบพานอสูรร้ายนี้ในที่ใด ในเทือกเขาที่ท่านค้นหาหญ้าก้าวศักดิ์สิทธิ์ให้กับเราหากไม่ใช่คฤทรแสนรู้เราคงจบชีวิตไปในเงื้อมือมันเนิ่นนานแล้ว เล่าซอจื้อตอนนั้นทราบได้อย่างไรว่ามันเป็นจอมโฉดแห่งกังโอ มันประกาศฉายาออกมาเองคงเข้าใจว่าสามารถปิดชีวิตเราได้ เต็งเฮาคบกามกอดเปลี่ยนแผนการเดินทางในบันดลกล่าวว่าข้าพเจ้าจะเข้าเทือกเขาไปเสาะหามัน